ถุงแบบนี้หนึ่งลังจะได้อยู่ประมาณ200ตัว แต่ถ้าเป็นถุงสั้นแบบนี้จะได้อยู่ประมาณ400 ถึง 500ตัว
เราจะอาศัยพวกปลาจำนวนเช่นพวกฮาร์ปจีนคาวเทล หม้อดากอน แล้วก็หม้อหูช้างฮาร์ปหูช้างเนี่ยครับเป็นปลาจำนวนส่วนใหญ่เราจะเน้นส่งลัง ส่งพวกบริษัทแล้วก็ที่ส่งวันนี้ตรงนี้จะเป็นอันนี้เตรียมส่งแม่สอดส่งพม่า
ถ้าใครอยากได้
ปลากัดส่ง
ปลากัดส่งยกถุงอย่างนี้ อันนี้แม่ค้ากำลังนับถุงอยู่ ถามพี่เขา สะดวกคุยไหมคะ ได้ค่ะเห็นไหมพี่เขาสะดวกคุย แนะนำหน่อยปกติผ่านไม่เคยคุยกับพี่เลย เดี๋ยวจะน้อยใจหรือเปล่าว่าทำไม เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ ต้องถอดรองเท้าเข้าไปไหมอ่ะ ขออนุญาตนะคะมา อุ้ย สำหรับใครที่แบบมีคนถามเข้ามาว่าอยากได้ปลากัดยกถุงร้านพี่เลยพี่มาจากไหนเอ่ย
ค่ะก็คือร้านฟาร์มทำกินรวยนะคะจะมีทุกสายพันธุ์เลยค่ะทั้งฮาร์ปหูช้างฮาร์ปแฟนซีนะคะฮาร์ปแฟนซีฮาร์ปธรรมดาค่ะจีนเทลมีหมดค่ะส่วนทางด้านนี้ก็จะเป็นพวก หม้อหูช้างก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ
ก็คือพี่เขาก็จะแพ็คมาแล้วเลยให้แบบพร้อมหิ้วพร้อมอะไรอย่างนี้
ใช่ใช่ค่ะ พร้อมส่งทุกที่ยกเว้น
ทำไมอ่ะ
พวกนี้เขาจะไม่ค่อย อะไรอ่ะ
ดูแลดีเหรอคะ
ใช่ใช่ค่ะ
ก็คือไปพวกรถบัสรถทัวร์อะไรอย่างนี้ดีกว่า
มันจะ ใช่ใช่มันจะค้างคืนประมาณ2 ถึง 3 คืนแล้วปลาเรามันบางทีมันร้อนมั่งอะไรมั่งเงี้ยมันจะไม่ไหวอะค่ะ
เพราะน้องอยู่ในถุงเล็กนิดเดียวใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ ลังหนึ่งก็จะใส่ได้เยอะเยอะเยอะอยู่ค่ะ
เยอะอันนี้คือถ้าใครออเดอร์ลังหนึ่งนี่คือ ประมาณถุงแบบเนี้ยได้ประมาณกี่ถุง
ถ้าประมาณถุงแบบนี้หนึ่งลังจะได้อยู่ประมาณ200ตัว
ก็คือได้
แต่ถ้าเป็นถุงสั้นแบบนี้จะได้อยู่ประมาณ400 ถึง 500ตัว ต่อหนึ่งลัง
แล้วแพ็คแบบไหน จะน้องจะเปอร์เซ็นต์แข็งแรงมากกว่า
แพ็คแบบซีลก็คือแบบนี้ แพ็คแบบซีลก็คือแบบนี้ค่ะแล้วก็ลงลังลังโฟมแพ็คใส่น้ำแข็ง เหมือนส่งนอกเลยค่ะแพ็คแบบส่งนอกเลยอันนั้นปลอดภัยสุดรับประกัน น้องไม่เป็นอะไรแน่นอน
เพราะว่าวันนี้พี่เอาปลามาเยอะเนาะเพราะว่ามันต้นปีปะเพราะว่ามันอั้นจากสิ้นปีไหมเกี่ยวไหม่
เยอะ ใช ใช่อันตั้งแต่ปลายปี จนมาเนี่ยเริ่มมี
เริ่มมีลูกค้าเข้าใช่ไหม
ใช่ ใช่
เพราะปกติเวลาเรามาถึงมันจะเหลือแค่แบบ
น้อยน้อยมากใช่ใช่ใช่
6-7 ถุงอะไรอย่างเงี้ยวางอยู่หน้าร้านให้คนรู้นะว่าฉันขายปลากัดนะอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ใช่ใช่ใช่
เนาะใครสนใจปลากัดที่เป็นถุงๆแบบนี้พี่ฝากร้านฝากเบอร์ได้เลย
ใช่ค่ะ ร้านทำกินรวยฟาร์มนะคะเบอร์ 0809853553 ค่ะ add ไลน์ได้เบอร์นี้เลยค่ะ
อ่ะใครสนใจปลากัดนะอ่ะอีกหนึ่งช่องทางที่แบบมีอยู่ในร้านเราที่เราได้แต่แบบเดินผ่านไปผ่านมา
ใช่ค่ะ
<laughs> เนาะฝากพี่เขาด้วยอันนี้พี่อะไรนะคะ
ปิงปองค่ะ
พี่ปิงปองฝากพี่ปิงปองด้วยนะคะสำหรับร้านนี้ขอบคุณค่ะ ไปจ้า
เที่ยงเด้ ที่ถ้าเกิดว่าใครมาวันพุธไม่ได้ก็สามารถโทรสั่งพี่เขาได้
ก็ตามเบอร์ที่พี่เขาเดี๋ยวเราค่อยขึ้นเบอร์อีกทีนึงแล้วกันเนาะใครสนใจก็มาได้แล้วก็ฝากร้านข้างในด้วยเดี๋ยวเรายังมีข้างในนะเผื่อแบบคนเข้าไปไม่ถึง คือเดินแต่ซอยที่มันแบบเดินหลักๆเดินเยอะๆอะแต่ว่าข้างในเนี้ยพี่เขาก็จะมีพวกปลากัดถุงเหมือนกัน มาแล้วก็มีปลาหางนกยูงด้วยนะ อันเนี้ยฝากเข้ามาเดินข้างในโซนนี้ด้วยนะคะ จะได้ดูว่ามันมีปลาอะไรบ้างอยู่ อันเนี้ยคือแบบมองจากมุมข้างในสุดเลยมุมสุด ของตลาดลานเร่ตรงนี้นะคะ เดินออกมาเรื่อยๆเดินออกมาเรื่อยๆจากเมื่อกี้นะคะพี่เขาก็จะมีมาอันนี้รับออเดอร์ไหมคะ
ครับก็
รับอยู่
วางอยู่ข้างหน้านั่นแหละเป็นพวกประกาศ
ก็คือของเจ้าเดียวของพี่ปิงปองแต่อยู่ข้างในซอยนี้
คนละเจ้า
เอาคนละเจ้าแล้วของพี่วางไว้ตรงไหนเนี่ย
ผมคือร้านที่ไอ้นี่แหละที่ปูพนวมที่พี่ไปนั่งเมื่อกี้ของผม
อ้าวเหรออ้าว
พี่ปอเขาจะอยู่
โป๊ะเหรอ อ๋อมาคุยหน่อยเดี๋ยว อันนี้พี่อะไรคะเนี่ย
ชื่อนรงเดชครับ
พี่ณรงค์เดชฝากร้านเลยละกันตะกี้เห็น <laughs> มาจากฟาร์มไหนยังไงเอ่ยออเดอร์ยังไง
มาจากสุทนฟาร์มครับอยู่ที่นครปฐมเหมือนกันอยู่สามเกลอเผือก
อ่า
ก็ส่วนใหญ่เราจะทำเป็นพวกปลากัดปลาหลักๆอะครับแต่พวกปลาเกรดสวยสวยเลยที่ขึ้นโหลเราจะไม่ค่อยได้ทำ เราจะอาศัยพวกปลาจำนวนเช่นพวกฮาร์ปจีนคาวเทล หม้อดากอน แล้วก็หม้อหูช้างฮาร์ปหูช้างเนี่ยครับเป็นปลาจำนวนส่วนใหญ่เราจะเน้นส่งลัง ส่งพวกบริษัทแล้วก็ที่ส่งวันนี้ตรงนี้จะเป็นอันนี้เตรียมส่งแม่สอดส่งพม่า ถ้าเขมรจะส่งพรุ่งนี้จะมีมาส่งเขมรตอนเช้าแล้วก็ มีส่งใต้
ก็คืออันนี้ชิปปิ้งที่ไปนอกส่วนมากก็จะเป็นเขมรลาวใกล้ๆเหรอคะ
ที่ส่งที่จตุจักรเนี่ยคือใกล้ๆแต่ถ้าพวกแพ็คส่งสนามบินเราจะส่งผ่านบริษัทอีกทีนึงก็จะมีส่งไปจีนฝรั่งเศสออสเตรเลีย
อ่าฮะ อ่าฮะ
ไปเกาหลีไปไต้หวันก็มีครับ
ก็คือมา สำหรับใครที่ชิปปิ้งไกลๆต่างจังหวัดแบบต่างประเทศไกลๆเลยก็ตรงนี้ได้เน้น
ครับก็สั่งได้เราก็แพ็คให้ได้แต่ส่วนใหญ่เขาจะลูกค้าจะเป็นคนทำชิปปิ้งกันเองเราจะแค่แพ็คส่งให้ ครับแต่ถามว่าคนส่งรู้จักกันไหมก็มีคนที่แบบว่าเราสามารถติดต่อให้ส่งให้ได้ใช่ครับ
แนะนำได้
เพราะว่าบางคนเขาจะมีในรูปแบบที่ว่าสั่งปลามารวมๆกัน แล้วก็มาส่งผ่านชิปปิ้งเหมือนกัน เราก็แค่แพ็คให้แล้วก็มาส่งให้ชิปปิ้ง
เขาจะได้ไปจัดรังจัดอะไรกันเองเนาะ
ใช่ครับพวกนี้มันเอกสารค่อนข้างจะเริ่มซีเรียสละเดี๋ยวนี้
ช่วงนี้เป็นไงบ้างส่งออกนอก
ช่วงนี้ส่งออกนอกเงียบ อย่างจีนเองก็เงียบมา 4-5 เดือนแล้วนะ
อ่ะแสดงทำไมมันเพิ่งมาเป็นช่วงหลังอ่ะแต่ว่าเดี๋ยวจีนตอนนี้เปิดประเทศแล้วก็น่าจะดีขึ้นไหมอ่ะหรือว่าเกี่ยวไหมหรือว่าไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวเลย
มันเหมือนเศรษฐกิจโลกตอนนี้มันเริ่มซบเซามันก็เลยเริ่มใช้น้อย
ดาวลง เพราะว่าอย่างว่าแหละปลาคือถ้ามัน ไม่อ่ะถ้าพูดกันตรงๆก็คือไม่ใช่สิ่งจำเป็น
แต่ส่วนใหญ่ธุรกิจปลาจะเป็นธุรกิจที่สวนกระแสโลกนะ
เนาะแต่มันเป็นความรัก อ่า
อย่าง ตอนวิกฤตฟองสบู่แตกปี 40 อ่ะ
อ่า
พ่อผมทำกำไรจากปลาขายปลาหางนกยูงที่จตุจักรเนี่ยทำได้กำไรเป็นล้านเลยปีนั้น คือแบบเราฟื้นตัวขึ้นมาได้เลย
อ๋อ
มันเป็นเหมือนแบบธุรกิจที่ค่อนข้างจะสวนกระแสนิดนึงแต่ว่ามันต้องจับทางให้ถูกแล้วมันจะมีเป็นช่วง แต่ปัญหาของช่วงเนี้ย เกิดจากในเรื่องของสภาพอากาศด้วย มันทำให้เพาะปลาได้ลำบาก อาหารไม่มีแล้วก็ภาวะมาจากที่ดูข่าวกันหมูติดโรค
ค่ะ
หมูติดโรคไม่มีขี้หมู ไม่มีขี้หมูไม่มีลูกไร พอไม่มีลูกไรปุ๊บชาวบ้านก็จะเริ่มเพาะลูกปลากันลำบากละ
อ๋อ
เพราะว่าไรที่ใช้เลี้ยงพวกลูกปลาอ่อนๆนะครับ จะต้องเป็นไรเกิดใหม่แล้วต้องเป็นไรขี้หมู
อ่า
เขาผันไปใช้ไรขี้ไก่กัน ก็จะเกิดปัญหาที่ว่ามีหาง
หมายถึงปลามีหาง
ลูกไรครับเขาจะมีหางหางเขาจะแข็ง พอมันจะมีหางแข็งๆเนี่ยลูกปลาจะกินไม่ได้กินท้องอืดตาย ถ้าปลาที่เพิ่งออกมาเนี่ยจะต้องกินแบบเป็นไรเล็กๆเพิ่งออกเลย ต้องไม่มีหางแล้วก็ทางประมงเขาก็หาทางช่วยเรานะ
อุ้ยอันนี้ ค่ะ
ก็มีสอนเรื่องการทำอาคีเมียเอยอะไรเอ่ยขึ้นมา แล้วก็มีการทำแบบ ลูกไรบ่อปูนกันขึ้นมา แต่ว่าชาวบ้านเขายังเข้าไม่ถึงกันสักเท่าไหร่
จริงๆอ่ะเหมือนทางพอพูดถึงกรมประมงอย่างเงี้ยเขาก็จะมีคือถ้าสมมุติว่าผู้ประกอบการอ่ะสามารถเข้าไปขอรับความรู้จากกรมประมงเขาก็จะที่จะมีศูนย์มีเจ้าหน้าที่คอยช่วยเหลืออยู่แล้วปกติใช่ไหมสำหรับแบบผู้ประกอบการที่แบบอ่ะวันนี้พรุ่งนี้ละฉันจะเริ่มลงทุนเป็นเกษตรกรอะไรอย่างนี้ก็แนะนำเลยเนาะ
มีครับมี
ในแต่ละจังหวัดเขาก็มีหน่วยงานของเขาอยู่
ใช่ครับมีประมงจังหวัดแล้วมันจะมีศูนย์การเรียนรู้แต่ละที่เดี๋ยวเขาจะบอกให้ไปดูได้ว่าให้ไปดูจากศูนย์ตรงไหนที่แบบใกล้ๆอย่างกับของผมเนี้ยต้องทำมาตรฐานในเรื่องของสอ3สอ4มาตรฐานในการส่งออกประมงก็จะต้องเข้าตรวจตลอด อย่างน้อยก็ทุก6 เดือน แต่ช่วงนี้มันจะทีหน่อยเนื่องจากว่าช่วงโควิดเนี่ยเอกสารมันจะค่อมกันอยู่มันก็จะเข้ามาทีทีทีเลยช่วงนี้ เพื่อที่จะต่ออายุเอกสารให้มันนี่เพราะว่าอย่างกับส่งจีนเนี่ยเราต้องขอส3ส4ประเทศไทยให้ได้อย่างน้อย2 ปีถึงจะขอโควต้าส่งจีนได้ ครับ มันก็เป็นแบบตอนนี้ต่างประเทศเวลาส่งออกเริ่มมีมาตรฐานมาจับมากขึ้น
มากขึ้น
ใช่
อ่ะฝากร้านหน่อยละกันนะคะร้านยังไงเอ่ยเบอร์โทรได้ไหมแจกได้ไหม
เบอร์โทรได้ครับ 0818809181 เลยครับ เป็นเบอร์ของคุณแม่ ลุงทิพย์ประกาศครับ
รุ่งทิพย์ปลากัดนะคะใครสนใจก็มาได้เลยก็คือร้านข้างๆพี่ปิงปองเมื่อกี้นี้ที่เราแอบไปนั่งแล้วเราก็โป๊ะต่อหน้าเจ้าของร้านหนึ่ง
พอดีอยู่ข้างในคนเริ่มไม่ค่อยเดินเลยต้องเอาออกไปวางข้างนอก
ใช่เราถึงบอกว่าเนี่ย ให้เข้ามาข้างในเราจะได้คุยเนี่ยอย่างเงี้ย กับเกษตรกรตัวจริงที่เขาแบบเลี้ยงเองอะไรเองส่งออกด้วยนะคะใครสนใจก็ติดต่อพี่ณรงค์ศักดิ์
ณรงค์เดช
ณรงค์เดช
ได้ครับ
<laughs> ขอบคุณนะคะ
ครับขอบคุณ
ไปจ้า ไปต่อไปต่อ
แม่สอด
ไปแม่สอดละหนึ่ง คือถ้าส่ง ถ้ามาที่นี่ก็จะส่งง่ายๆประเทศเพื่อนบ้านก็ได้เนาะสนใจก็ติด ถามอีกนิดนึงได้ไหมสงสัยถ้าสมมติว่าลูกค้าแบบให้เราไปส่งเขาเรียกว่าอะไรนะ ไปส่ง ต่างประเทศกัมพูชาอะไรอย่างเงี้ยก็จะมี dealer จากฝั่งนู้นอะมารับที่ขนส่งหรือว่ายังไงอะคะ
อย่างกับส่งกัมพูชาเนี่ยวินพี่สมชายเลยพี่สมชายวิ่งไปส่งให้ยังที่เขาเลย คือทุกคนจะเอาปลา ทาง กัมพูชาก็จะสั่งกับเราโดยตรงเสร็จแล้วเราก็มารวมปลาไปไว้ที่พี่สมชายเขาจะเหมารถจากทางนี้ไปแล้วก็ส่งไปให้เขาเลย พี่สมชายก็จะเป็นคนวิ่งเอาไปส่ง
ก็จะมีเป็นเหมื อนเขารู้จัก
ใช่เขาจะรู้จักคือเขาดีลกันเองส่วนใหญ่เรื่องส่งเนี่ยลูกค้ามักจะดีลเองเพื่อที่ทุกอย่างเขาจะเอามารวมกันแล้วเขาจะลด
ว่าต้องวางยังไง
เขาเรียกว่าประหยัดค่าขนส่งเขาเพราะอย่างกับถ้าเราส่งต่างจังหวัดเงี้ยกล่องหนึ่งที่แพ็คกล่องกระดาษอย่างเงี้ยครับก็ตกประมาณลังละ500ละ แต่ถ้าแบบว่าเขาสั่งแบบร้านเรานิดนึงร้านนู้นนิดนึงอันนี้ก็จะมารวมกันเขาจะแบบใครให้ขอให้ใครแพ็คให้ก็จะได้
โอเคขอบคุณนะคะ
ครับผม
ไปจริงๆแล้วไม่รบกวนละ อุ้ย มาข้างในต่อ คือเนี่ยในซอยเนี้ยเดินยากนิดนึงแต่ว่า เดินได้ ทางสะดวกเนี่ยอย่างเงี้ยเขาเริ่มแพ็คปลาส่งกันแล้วก็จะมีปลาแพ็คปลาถุงอะไรอย่างนี้นะเต็มไปหมดเลย นะคะแล้วเดี๋ยวเราออกซ้ายตรงนี้เลยไหม พี่พันธุ์ แวะก่อนเร็ว แม่ค้าบอกไม่ได้นะมีเควสแล้วต้องมานะยังไงขายอะไรยังไงคะ หน้าร้านอยู่ฝั่งไหนอยู่ข้างหน้า
หน้าร้านอยู่นี่ค่ะ
แล้วหน้าร้านที่สำหรับคนที่จะมาซื้อทั่วไปอ่ะ อันนี้คือหน้าร้านแพ็ค
ใช่ แต่ว่ามันปลามันหมดแล้ว
วันนี้ปลาหมดแล้ว
ใช่เหลือแต่ปลาส่งแล้วค่ะ
เหลือแต่ปลาส่งอันนี้ของพี่มีปลาอะไรบ้างคะเนี่ย
มีทุกอย่างค่ะ
มีทุกอย่างจากฟาร์มไหนยังไงแนะนำหน่อยใครสนใจจะได้แบบ
นี่โปรโมทปลาหรือโปรโมทแม่ค้า
โปรโมทปลาหรือโปรโมทแม่ค้าก่อนเร็ว
โปรโมทปลา
อ๋อโปรโมทปลาเนาะ
ทุกอย่าง
ทุกอย่าง
สั่งได้หมด
อันนี้ก็คือกำลังแพ็คเพื่อส่งอยู่
ใช่ค่ะ
มือเป็นระวิง
มือเป็นระวิงเลยค่ะ
มือเป็นระวิงแล้วก็อยากพูดคุยกับเรานิดหน่อย
<laughs> โอเคค่ะ
ได้ค่ะขอบคุณนะคะ
เขินว่ะ <laughs> นี่ก็ท่าใหญ่เลย ถ่ายคนนี้ด้วยถ่ายคนนี้ด้วย
อ๋อแม่ค้าโสด
พี่เจี๊ยบพี่เจี๊ยบ
พี่เจี๊ยบนะ ไหนหน้าร้านพี่เจี๊ยบอยู่ไหนอ่ะอันนี้ปะข้างหน้านี้เลยอ่ะ ไม่ได้พูดเล่นนะที่พี่เจี๊ยบบอกว่าวันนี้ปลาหมดก็คือมีเท่านี้ด้านหลังนี้เป็นถุง สีแบบนี้คือพี่เจี๊ยบ เอาไปต่างจังหวัด ขนาดปลาเราสามารถส่งได้ตั้งแต่แบบเขาเป็นตัวเล็กๆเลยไหมหรือว่าต้องรอให้แบบโตขนาดไหนก่อน
ตั้งแต่ไซส์2 นิ้วครึ่งขึ้นไปเลยค่ะ